เฮ้ยจอบมาจอบมา จอบมาจอบมาหาเขาอยากเล่นให้เขาโอ้ย โอ้ยเด็กน้อยหาหมูเล่นว้าย ว้ายเด็กน้อยหาหมูเล่นว้าย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
น้องมาปลุกละกาแฟโอ้อยากนอนน้ำกาแฟโอ้โอ้โอ้ไอ้ <laughs> ไปกวนเขา <laughs> อ่าเขาหนีละพุ่นตามเขาแล้วบัดนี้เอาเอา เอาตามเขาไปละเอา โอ้ยเขากำลังนอนหลับนอนฝันเนาะไปกวนเขา นี่แหละ นอนจ้องกันยืนจ้องกันแหละ <laughs> กาแฟว่า มายำใดลุกหนียำนั้นสัน <laughs> มาเร็วมาเร็วมาหาพี่กาแฟเร็ว มาเร็วพี่กาแฟนอนถ่ายอยู่นี่เร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยอย่าถือไม้มาเขาสิหนี นั่น แม่บอกว่าอย่าถือไม้มาเออ อ่า เห็นน้ำนองแน่ละ เฮ้ยจอบมาจอบมา จอบมาจอบมาหาเขาอยากเล่นให้เขาโอ้ย โอ้ยเด็กน้อยหาหมูเล่นว้าย ว้ายเด็กน้อยหาหมูเล่นว้าย อืม อย่าจับหางเขาอย่าเหยียบเขาเขาสิให้เล่นน้ำ <laughs> มาวะมาเล่นน้ำพี่วะ เออมามา พี่ให้เล่นน้ำอยู่ แต่ว่าอีหลาอย่าจับหางพี่เด้อ <laughs> อุ้ย อุ้ย หนีแล้ว อุ้ยไปแล้วไปอาดลาดเลย กาแฟ น้องคือบ่มาหาเอิ้นน้องมาเร็ว แฟ เอิ้นน้องมาเร็ว เอิ้นน้องมา เร็ว เอิ้นเบิ่ง เฮ็ดหยังเด็กน้อยฮะ ขุดดินเล่นติหึ พุ่นแหมพุ่นแหมพุ่นแหมเขานอนอยู่พุ่นคือบ่ไป ไปบะบ่กล้าไปหาเขาเลย <laughs> เขาคูเทียเดียวมิดจัดเลย เอ้ เจอพี่กาแฟคูมิดเลยบ่กล้าไปหาเขาเลย เอ้ย พุ่นพุ่นพุ่น เฮ้เฮ้ หืม กระดึบกระดึบไปเออเออเออ เออเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกาแฟก็เตะก็เตะไดโนเสาร์ใส่ ก็อยากเล่นน้ำ ก็ทำท่าเตะไดโนเสาร์ใส่ซื่อ ก็อยากให้พี่กาแฟตื่น ตื่นมาเล่นกับหนูแน่ พี่กาแฟ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดักโดดดักโดด ดักโดดนั่นนั่นนั่น การคู่เขาอีก ไปไปไปส่วนพี่กาแฟไปเล่นน้ำไปนอนลงเห็นเขานอนบ่นอนลง เออนอนลงดีๆ นอนลงดีๆ เฮ้ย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 หาวหาวหาว หาวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หืมหืม หืม พวดพวดพวด เตะเตะดินเตะดินทวนทวน เฮ้ย ไปเล่นกับพี่กาแฟไป พี่เขามาเล่นน้ำละพุนแหม่ ไปเร็ว หด นี่มาอ่อนแล้วเด็กหน่อยมาอ่อนแล้วเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันหลังมาอีกอีหยา นั่งบ่ได้เสียใจเด้อก็อยู่ข้างนอก เพื่อนเพื่อนเพื่อนมีเสียงมีเสียงมีเสียง มีเสียงหูกลางหูกลาง เอื้ออาบต่ำมา หืมหืม หืมหืม หาวเถอะเนาะหาวเถอะเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงหาว เฮ้ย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 ยังล่ะยังล่ะ วิ่งหาแม่ปลื้ดเลย เสียงอะไรไม่รู้แม่ช่วยหนูด้วย เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เอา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  โอ้ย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  ยังก็แล่นเร็วแท้ เย้ตัวน้อยๆนี่คล่องแคล่วว่องไวดีแท้ๆ มามามา มาเร็วปุ่นเบิ่งแม่ปุ่นเออเออเออ มามามาเฮ้ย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  เออ เฮ้ย เฮ้ย หนูสำรวจคอกแม่นบ่ เออเอา มันจะออกได้ไหมเอาลองเบิ้ง พี่กาแฟเขางอนหนูแล้วเห็นบ่ เขาบ่มาหาเลย อืม หนูก็เลยบ่มีเพื่อนเล่นเห็นบ่ หนูสิไปนั่งตักพี่เนาะ เอ้ยเหงาจังเลยวันนี้ ไม่มีเพื่อนเล่นเลย พ่อกับบ่ว่าง เอ้ย ถูคักหลาย พุ่น อือหืออือหือ อือหืออือ ตาเอ๋ไปแล้วไปแล้ว สำรวจคอกโอ้ยขาเป๋สายปีกว่า <laughs> เป๋หน้าเป๋หลัง ไปหาพี่ปีเลยไป เฮ้ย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 ไปเล่นกับพี่ปีวะ หลากคือว่าไปเล่นกับพี่ปี หืม หาพี่ปีไป ไป ยืนเหงาเฮ็ดโจโลอยู่บัดนี้ เอ้ยตาลิตนเด็กหน่อยเด้เด็กหน่อยบ่มีหมู่เล่น หาชงชานแท้เล่นกับพี่เต่าก็ได้ตัวอุยจกตาพี่เต่า <laughs> โอ้ยโอ้ย <laughs> มึงมึงจกตาพี่เต่า เฮ้ย เพิ่น เพิ่นดูดปากอีก หืม หืม เมื่อดดูดปาก เสียงเสียง อ่ะเสียงกันเสียง อ่ะเสียง อ่ะเสียงดังๆเสียงดังๆเบิ่ง อีว่าสิงตาเนมไหม เย่ อะยิ้มหวาน ยิ้มหวานแน่จ้า เร็ว ยิ้มหวานหวานแน่หือหือ จกตาพี่เต่าเลย <laughs> อุ้ย หย่ำอีหยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หืมหืมมาอ่อนแมงแล้ว อืม อืม ให้แม่พาไปเล่นใส่ อืมเพิ่น อืม เด็กขี้อ้อน หาคนเล่นน้ำติเนาะ อืม อืมคันคันคัน ถูใหญ่เลย อืมอืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออเอาไอ้ยาโอ้มากระเด็นวีเลยวะเออ ฮึฮึฮึเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยหลังจักจักถอยหลังจักจักเอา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  เอาเอานางเอกสิตกมาตายบ่นี่เอาเอา เอา อืม อืม อืมอืม นี่ ว้าย โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ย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  แล่นเตลิดมา เฮ้ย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 เด็กหน่อยวิ่งเตลิดเอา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 พุทธวุฒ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 โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดอะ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  โอ้ยลูกข่อย แม่เอิญลมลมลมโอ้ยนางเอกตกมาอีหลี อืม เฮ้ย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 วิ่งออกมาแล้ว อีหยา เฮ้ยยา เฮ้ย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  นี่ นั่งได้แล้ว อืม ยังไง โอ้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  โอ้ยโอ้ย ขาหน่อยเคลียร์เคลียร์ออกมาเคลียร์ออกมา เอาออกมาให้ได้นี่ เฮ้ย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  แม่ไปเอาให้หนูเน่มาเดี๋ยวแม่ไปเอาให้มา อะมาแม่เอาให้มา มาเร็ว มามาแม่เอาให้มา พี่ อืม ไปมาเอา พูดแม่มาเออพูดแม่แม่เอาออกให้แล้ว วาย เดี๋ยว เฮ้ย หืมหืม นี่ ขาหลังเออถนัดขาหลังตัวนี้ เอ๊ะ ระวังมาดีดขึ้นนะ เล่นมาเล่นไปเล่นมามาดีดนะ ฮึ อืม ขวดหาอีหยังเอ้ยแม่โคหน่อย ขวดหาสมบัติติเอามันมีหยังอยู่นั่นวะเอา ขวดไม่แม่เบิ่งเร็วเร็วเร็ว มันมีอะไรไหมเออ เออเออเออ พุดพุดพุด เออเออ เอาขวดเบิ่งขวดเบิ่งเออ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  อืม บ้านนี้มีแมคโครสามคันนะคะ มีคันใหญ่คันกลางคันเล็กเออแม่แม่ชอบคันไหนนะคะ บอกได้เลย <laughs> ไปแล้ว ทางพี่ เออ มาโชว์ไหมโชว์ไหม อืมอืมอืมมาสักกระเมียนทวนตะเนาะ พูนพูน ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุนะ หืม มันคืออีหยังว่าอยู่นี่ว่าเพิ่นสิว่าติเนาะ ฮะ มันมีอีหยังอยู่นี่ว่า มันก็น่าเออ ค้นหาเบิ่งก็น่า อืม อืม พี่ปีเอ้ยมาช่วยน้องขุดแน่พี่ปีเอ้ยเออ มาช่วยกันขุดหน่อยแล้วพี่ปีเออ หือหือ ใส่เกียร์ถอยแล้วบ่นี่ พูด <laughs> เอาเอา <laughs> เอา เอ้ยเอ้ยหาเงาเอ้ยคุกเข่ามาละเอาเอา อืม ทำไปได้ไงคุกเข่าเดิน เอาไหมเอาไหมเบิ้ง เอาไหมกันน่ะคุกเข่าเดินกันน่ะ เอาใหม่สิเอาใหม่อีกรอบสิเดะเดะเดะ เห็นสามตัวแม่ลูกเลยนะคะ นี่ <laughs> ของแท้บ่ <laughs> ไปอาดลาดบ่บาทนี่เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่จ้าแม่แม่อย่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กับหนึ่งกำลังใจนะคะบ๊ายบาย แม่เอิ้นไปแล้วพุ่น